สวัสดีค่ะนักเรียนก็มาพบกันอีกครั้งนะคะกับบทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่องการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเศษส่วนนะคะ เดี๋ยวเราไปท่องสูตรคูณกันนะคะแล้วก็ ฝึกสมองกันสักนิดนึงต่อจากนั้นเราก็ไปเข้าขั้นตอนของการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ วันนี้เราก็จะมาท่องสูตรคูณแม่ห้ากันนะคะนักเรียนห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ ห้า เจ็ด สามสิบห้า ห้า แปด สี่สิบ ห้า เก้า สี่สิบห้า ห้า สิบ เป็นห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด เป็นห้าสิบห้า ห้าสิบสอง หกสิบ เดี๋ยวเราไปถามตอบสูตรคูณกันสักนิดหนึ่งนะคะนักเรียน พร้อมหรือยังคะนักเรียนครั้งนี้ครูจะใช้เขียนสูตรคูณให้นะคะ พร้อมแล้วครั้งนี้ครูจะเขียนแล้วครูจะนับ สามวินาทีนะคะพร้อมแล้วเริ่มค่ะ เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หกสิบสามค่ะต่อไปค่ะ หก แปด หนึ่ง สอง สาม สี่สิบแปดค่ะ ต่อไปนะคะ ห้า เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่สิบห้าค่ะ ต่อไปครูจะถามต่อเนื่องเลยนะคะไม่นับนะคะนักเรียนต้องตอบได้เลย พร้อมแล้ว เริ่มค่ะ สอง สอง สี่ต่อไปค่ะสาม สาม เก้าต่อไปค่ะนักเรียนสี่ สี่ สิบหกต่อไปเลยค่ะห้า ห้า ยี่สิบห้าเก่งมากนะคะ หก หก สามสิบหกค่ะ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าค่ะ แปด แปด หกสิบสี่ เก้า เก้า แปดสิบเอ็ดเป็นยังไงบ้างคะนักเรียนท่องทันไหมคะ นักเรียนต้องได้คำตอบนะคะ เดี๋ยวครูถามแล้วนักเรียนตอบเลยนะคะครั้งนี้ครูจะไม่มีตัวเลขให้ดูนะคะนักเรียนตอบให้ทันนะคะ พร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สามเริ่มค่ะสอง สอง สี่ สาม สาม เก้า สี่ สี่ สิบหก ห้า ห้า ยี่สิบห้า หก หก สามสิบหก เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า แปด แปด หกสิบสี่ เก้า เก้า แปดสิบเอ็ดนะคะฝึกค่ะฝึกเรื่อยๆ เราไปดูการวิเคราะห์โจทย์กันนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูแก้วนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ออนไลน์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ก่อนเราจะไปเรียนโจทย์ปัญหากันนะคะ ครูจะมาสอนวิธีการวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะคะ การวิเคราะห์โจทย์นะคะ ขั้นที่หนึ่ง นักเรียนก็จะต้องทราบว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ โจทย์กำหนดให้ก็คือโจทย์บอกอะไรเรามา ส่วนมากแล้วในโจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้เนี่ยมักจะมีตัวเลขและหน่วยกำกับมาให้เรานะคะ สิ่งต่อไปที่เราควรจะทราบในโจทย์ก็คือ โจทย์ถามอะไร อันนี้สำคัญนะคะนักเรียน โจทย์ถามสิ่งใด เวลานักเรียนตอบคำถาม ต้องตอบให้ตรงกับสิ่งที่โจทย์ถาม นะคะ ต่อไปเมื่อเราได้สองสิ่งนี้แล้ว ทั้งสิ่งที่โจทย์กำหนดให้และสิ่งที่โจทย์ถาม เราก็เอาสองสิ่งนั้นนะคะมาวิเคราะห์ว่า เอ๊ะ โจทย์ให้มาเนี่ย เช่น แม่มีเงิน สิบ บาท พ่อให้มาอีก การที่ให้มาอีกเนี่ย มันเป็นการเพิ่มวิธีการเพิ่มในทางคณิตศาสตร์เนี่ย ใช้วิธีการบวก เมื่อให้มาแล้วเนี่ย เราเอาไปซื้อของ การที่เรานำไปซื้อ เงินที่เรามีอยู่ก็จะลดลงใช่ไหมคะ การลดลงก็คือใช้วิธีการลบ อย่างนี้เราเรียกว่าวิธีการที่ใช้ในการคำนวณ เมื่อนักเรียนทราบวิธีการแล้ว สิ่งสำคัญเลยในการวิเคราะห์โจทย์ต่างๆ นักเรียนจะต้องคิดออกมาได้ก็คือประโยคสัญลักษณ์ ก็คือขั้นตอนในการคำนวณว่าเราบวกก่อน ลบก่อน คูณก่อน หารก่อน หรือเราต้องกระทำสิ่งใดก่อนในโจทย์ นะคะ เมื่อเราได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วเราก็ทำตามกระบวนการลำดับขั้นทางคณิตศาสตร์นะคะ สิ่งเมื่อเราทำตามเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้คำตอบ คำตอบที่นักเรียนได้เนี่ยให้ตรงกับสิ่งที่โจทย์ถามแต่สำคัญด้วย สิ่งที่นักเรียนมักจะผิดอยู่เสมอเลยนะคะ ก็คือหน่วย หน่วยนี่ผิดไม่ได้เลย หน่วยในทางคณิตศาสตร์มีความสำคัญมาก เช่น โจทย์ถามเป็นเมตร นักเรียนตอบเป็นมิลลิเมตรอย่างเงี้ยค่ะ มันคนละความหมายกัน อันนี้สำคัญนะคะ เมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้ว สิ่งสุดท้ายที่เราจะต้องทำอีกสิ่งหนึ่งก็คือ การตรวจคำตอบ หรือเหมือนกับการทบทวนตัวเองว่าเราทำตรงส่วนไหนผิดพลาดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันนะคะว่าเราคิดตามขั้นตอนต่างๆเหล่านี้ เราจะหาคำตอบได้อย่างไร เราก็มาเริ่มวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันนะคะ นักเรียนดูโจทย์ ดำมีที่ดินเศษเจ็ดส่วนเก้าไร่ แดงมีที่ดินเศษหนึ่งส่วนสามไร่ ดำและแดงมีที่ดินรวมกันกี่ไร่ เดี๋ยวครูอ่านโจทย์ให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะนักเรียน ดำมีที่ดินเศษเจ็ดส่วนเก้าไร่ แดงมีที่ดินเศษหนึ่งส่วนสามไร่ ดำและแดงมีที่ดินรวมกันกี่ไร่ เรามาเริ่มวิเคราะห์โจทย์กันเลยนะคะนักเรียน ขั้นแรกจำได้ไหมคะ ขั้นแรกนะคะนักเรียน สิ่งที่โจทย์กำหนดนะคะคำว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดก็คือ เมื่อสักครู่คืออะไรคะ ที่มีตัวเลขและมีหน่วยกำกับใช่ไหมคะ นักเรียนดูนะคะ ที่มีตัวเลขและมีหน่วยกำกับ มีอยู่สองตัวถูกไหม แต่เวลานักเรียนจะวิเคราะห์ นักเรียนจะต้องเขียนเป็นประโยค ไม่ใช่เขียนตัวเลขมาให้ครูนะคะ โจทย์กำหนดอะไรมาให้ก็เขียนว่า อันแรกเลยที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ ดำมีที่ดิน เศษเจ็ดส่วนเก้าไร่ ต่อไปค่ะ โจทย์กำหนดให้หมดหรือยังคะ ยังใช่ไหม โจทย์กำหนดให้มาอีกก็คือ แดงมีที่ดินใช่ไหมคะ โจทย์กำหนดให้มาสองอย่างก็หมดแล้ว ต่อไปเรามาดู สิ่งที่โจทย์อยากทราบหรือสิ่งที่สิ่งที่โจทย์ถามก็จะต้องเป็นประโยคคำถามกี่ไร่ถูกไหม ตรงนี้ก็เป็นประโยคคำถามนะคะ ดำและแดงมีที่ดินรวมกันกี่ไร่ ต่อไปนะคะ สิ่งที่โจทย์ถาม ก็ต้องเป็นประโยคคำถาม นักเรียนก็นำมาใส่ ดำและแดงมีที่ดินรวมกันกี่ไร่ ขั้นต่อไปของการวิเคราะห์โจทย์มีอะไรคะนักเรียน ต่อไปวิธีคิดคำนวณนะคะนักเรียน นักเรียนก็ดูสิคะคำว่า นักเรียนคำว่าอะไรคะที่บอกนักเรียนว่านักเรียนควรจะใช้วิธีการใด วิธีใดในการคำนวณ ตัวนี้ใช่ไหมคะ รวมกัน รวมกันหมายถึงเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเพิ่มขึ้นในวิชาคณิตศาสตร์เราใช้วิธีการใดคะ วิธีการบวก ถามว่าวิธีการคูณในข้อนี้ใช้ได้ไหมคะ ใช้ไม่ได้เพราะอะไรคะ เพราะมันไม่ได้เพิ่มเท่าๆกันหลายๆครั้ง แต่ถ้าเพิ่มไม่เท่ากันต้องใช้วิธีการบวกนะคะ ขั้นต่อไปคะนักเรียนประโยคสัญลักษณ์ หรือที่เรามักจะใช้คำว่าอะไรคะ ปจุดยจุดสจุดใช่ไหมคะ ประโยคสัญลักษณ์นะคะนักเรียนนักเรียนก็นำมารวมกันนักเรียนนำแต่ตัวเลขมานะคะประโยคสัญลักษณ์ เศษเจ็ดส่วนเก้าบวกเศษหนึ่งส่วนสามเท่ากับสี่เหลี่ยมหรือตัวไม่ทราบค่าใช่ไหมคะ ขั้นสุดท้าย ก็คือคำตอบขั้นของคำตอบเนี่ยนักเรียนจะต้องทดในกระดาษทดครูทดข้างๆตรงนี้ให้ดูนะคะนักเรียน เศษเจ็ดส่วนเก้าบวกเศษหนึ่งส่วนสามใช่ไหมคะนักเรียนสังเกตที่ตัว ตัวส่วนใช่ไหมคะทำส่วนให้เท่ากันโดยการทำสามให้เป็นเก้าก็เป็น เศษเศษเจ็ดส่วนเก้า บวกเศษหนึ่งส่วนสามคูณกับอะไรคะ คูณกับเศษสามส่วนสาม ก็ได้เป็นเศษเจ็ดส่วนเก้าบวก เศษ สามส่วนเก้า ก็เป็นเศษสิบส่วนเก้า นักเรียนต้องทำเป็นจำนวนคละนะคะ เก้า หนึ่ง เก้าเศษหนึ่งส่วนสิบ ก็ได้คำตอบแล้วนะคะคำตอบที่ได้นะคะก็คือ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบนักเรียนตอบอย่างนี้ไม่ถูกนะคะในทางคณิตศาสตร์อย่าลืมสำคัญเลยต้องมีหน่วย หน่วยในที่นี้คือ ไร่นะคะ ก็ต้องใส่หน่วยให้ถูกต้อง ก็มาทบทวนห้าขั้นตอน ของการวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันนะคะขั้นที่หนึ่งก็คือ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะโจทย์กำหนดอะไรให้สิ่งที่โจทย์บอกมานั่นแหละค่ะสองสิ่งที่โจทย์ถาม นะคะก็เป็นประโยคคำถามหรือสิ่งที่โจทย์อยากรู้และเราต้องตอบให้ตรงกับคำถามด้วย วิธีในการคิดคำนวณนะคะบวกลบคูณหารนักเรียนก็ใส่มาใส่เป็นเครื่องหมายก็ได้นะคะต่อไปประโยคสัญลักษณ์ นักเรียนก็เขียนในรูปของประโยคการบวกการลบการคูณการหาร อย่าลืมใส่ตัวไม่ทราบค่าด้วยสี่เหลี่ยมนักเรียนต้องใส่ และอันนี้สำคัญนะคะคำตอบ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบอย่าลืมหน่วยนะคะไร่ เราไปดูโจทย์ข้อต่อไปนะคะต่อไปนักเรียนมาดูโจทย์ข้อนี้นะคะครูใช้โจทย์เดิมเลยแต่ครูเปลี่ยนคำถามนิดนึงนะคะนักเรียน เรามาดูโจทย์กันก่อนนะคะดำมีที่ดินเศษเจ็ดส่วนเก้าไร่ แดงมีที่ดินเศษหนึ่งส่วนสามไร่ ดำมีที่ดินมากกว่าแดงกี่ไร่ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็ยังเหมือนเดิมถูกไหมคะนักเรียนเป็น หนึ่งดำมีที่ดิน สอง แดงมีที่ดิน นักเรียนก็นำมาใส่นะคะ ต่อไป สิ่งที่โจทย์ถาม นักเรียนดูตรงคำถามนะคะ ดำมีที่ดินมากกว่าแดงกี่ไร่ นะคะ นักเรียนก็มาใส่ตรง สิ่งที่โจทย์ถาม ดำมีที่ดินมากกว่าแดงกี่ไร่ ต่อไปนักเรียนวิธีคิดคำนวณ คำว่ามากกว่า มากกว่าไม่ใช่ว่าเอาไปเพิ่ม นักเรียนต้องมองภาพรวมนะคะ เขาถามว่าดำมีที่ดินมากกว่าแดง เขาถามถึงผลต่างใช่ไหมคะ ความแตกต่างของที่ดิน ผลต่างในที่นี้นะคะ ในทางในวิธีคิดคำนวณ เราใช้วิธีการลบนะคะ ปยส ดำมากกว่าแดง เพราะฉะนั้นอะไรน่าจะเป็นตัวตั้งคะ สิ่งที่มากกว่าใช่ไหมคะ ก็เป็นตัวตั้งก็คือ เศษเจ็ดส่วนเก้าลบ เศษหนึ่งส่วนสามเท่ากับตัวไม่ทราบค่า ตรงนี้นะคะ สี่เหลี่ยม นักเรียนจะหาคำตอบนักเรียนต้องไปทดในกระดาษทด ครูขอทดข้างๆนี้นะคะ เศษเจ็ดส่วนเก้าลบเศษหนึ่งส่วนสาม ทำส่วนให้เท่ากันนะคะ ก็คือคูณเศษหนึ่งส่วนสามด้วยเศษสามส่วนสาม นะคะ ก็จะได้เป็นเศษเจ็ดส่วนเก้า หนึ่งคูณสามได้สาม นะคะ สาม สาม เก้าส่วนเท่ากันแล้ว เจ็ดลบสามเหลือสี่ คำตอบที่ได้ก็จะเป็นเศษสี่ส่วนเก้าไร่นะคะ อย่าลืม ครูบอกแล้ว เศษสี่ส่วนเก้าไร่ คำตอบนักเรียนจะต้องมี หน่วยเสมอ เดี๋ยวครูจะ ไปทำ เดี๋ยวครูจะทำตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างนะคะ ลงสมุดให้นักเรียนดู นักเรียนลอกตัวอย่างลงไปด้วย แล้วการบ้านหนึ่งข้อในสมุด นักเรียนก็นำสมุดเลขขึ้นมานะคะ เวลานักเรียนทำเลขทุกครั้งนักเรียนต้องเขียนวันที่ใช่ไหมคะ นักเรียนไม่ ต้องขึ้นหน้าใหม่ เหตุผลที่ครูขึ้นหน้าใหม่เนี่ย ครูทำเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดู นักเรียนลอกตัวอย่างลงไปด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะไม่ต้องเขียนชื่อลงมา ไม่ต้องเขียนชื่อชั้นเลขที่ลงมาในสมุดนะคะนักเรียนถ่ายรูปการบ้านที่นักเรียนทำแล้วก็ส่งมาให้ครูทางไลน์ส่วนตัวไม่ต้องรายงานตัวทุกครั้งนักเรียนขออนุญาตส่งการบ้านไม่ต้องค่ะ เด็กชายนี้เด็กหญิงคนนี้ขออนุญาตส่งการบ้านไม่ต้องนักเรียนส่งการบ้านครูจนครูจำลายนักเรียนได้หมดแล้วจริงๆนะคะ นักเรียนส่งมานอกจากว่า นักเรียนใช้ไลน์ผู้ปกครอง หรือไลน์ที่นักเรียนไม่ได้ใช้เป็นประจำ หรือเวลาครูตรวจแล้วครูไม่ทราบว่าใครจริงๆครูจะทักไปว่า แจ้งชื่อด้วยค่ะอะไรแบบนี้นะคะ นักเรียนดูการบ้านนะคะนักเรียนเขียนวันที่ วันศุกร์ที่เก้ากรกฎาคมพจุดสองจุดสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คำสั่งนะคะนักเรียน จงวิเคราะห์โจทย์ต่อไปนี้ ก็โจทย์นะคะ ข้อหนึ่งแดงมีข้าวสารสี่ลิตรนำไปหุงเศษสอง นำไปหุงข้าวเศษสองส่วนสิบเอ็ดลิตรแดงเหลือข้าวกี่ลิตร วิธีทำนะคะนักเรียน นักเรียนก็สิ่งที่ สิ่งที่โจทย์กำหนด โจทย์กำหนดสองอย่างมาให้ใช่ไหมคะข้อแรกเลยแดงมีข้าวสารสี่ลิตร ข้อต่อไปก็ นำไปหุงข้าวเศษสองส่วนสิบเอ็ดลิตร ต่อไปขั้นที่สองก็เป็นสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ โจทย์ก็ถามว่าแดงเหลือข้าวกี่ลิตร ต่อไปนะคะวิธีคิดคำนวณก็ใช้วิธีการ ลบใช่ไหมคะปยส ทีนี้ปยสนักเรียนดูถ้าข้างล่างนักเรียนเหลือ ครึ่งบรรทัดแบบนี้เนี่ยครูอนุญาตให้เขียนได้ นะคะ สำหรับ บางคนที่เหลืออีกบรรทัดเดียวจริงๆนะคะ ก็ได้นะคะแต่ถ้าบางคนไม่ใช้ ถ้าบางคนไม่ใช้เนี่ยไม่เป็นไรการเขียนสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะคะนักเรียน ไม่จำเป็นต้องตีใหญ่แบบนี้นะคะใช้แบบนี้ก็พอเล็กๆแบบนี้ค่ะ พอจะเข้าใจไหมคะ สำหรับ การเขียนในครั้งนี้นะคะนักเรียน นักเรียนไม่จำเป็นต้องขีดเส้นขั้นเศษส่วนด้วยตัวสีแดงนะคะ นักเรียนเขียนอยู่ใน ในช่องถูกไหมในบรรทัดเดียวกันก็ไม่จำเป็นนะคะ คำตอบที่ได้นะคะ นักเรียนต้องไปคำนวณนะคะ ครูขอทดข้างๆนักเรียนทดในกระดาษทดนะคะ สี่ ลบเศษสองส่วนสิบเอ็ดใช่ไหมคะ ส่วนหนึ่ง ทำส่วนให้เป็นสิบเอ็ดก็เป็นสี่ส่วนหนึ่งคูณเศษสิบเอ็ดส่วนสิบเอ็ด ลบเศษสองส่วนสิบเอ็ด ตรงส่วนนี้ทำในกระดาษทดนะคะนักเรียน ก็จะได้เป็นสี่สิบสี่ ส่วนสิบเอ็ดลบเศษสองส่วนสิบเอ็ด ได้สามสิบสองส่วนสิบเอ็ด ได้สี่สิบสองไม่ใช่สามสิบสอง นะคะทำเป็น เศษอ่าทำเป็นจำนวนคละก็เป็นสาม เศษ เก้าส่วนสิบเอ็ด นักเรียนก็นำมาตอบ สามเศษเก้าส่วนสิบเอ็ด หน่วยนะคะหน่วยนักเรียนอย่าลืมหน่วย ต่อไปข้อสองค่ะนักเรียน แดงมีขนมสามชิ้น แบ่งให้น้องเศษเจ็ดส่วนแปดชิ้นแดงเหลือขนมกี่ชิ้น นะคะ นักเรียนส่งการบ้านเข้ามาในไลน์ส่วนตัวครูนะคะใครที่ไม่เข้าใจก็ ทักเข้ามา ได้นะคะแล้วครูก็จะตอบคำถามให้พบกันใหม่กับการเรียนออนไลน์ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ